โอ้ มื้อนี้ บรรยากาศ ดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีดี เสื้อจนเปียก ได้ใส่เสื้อแขนยาว บรรยากาศมื้อนี้ สุดยอด เย็น เย็น เพราะว่าเสื้อเปียกมันเย็น พออยู่ได้อยู่ บ่ฮ้อน เย็นเด้อพี่น้อง อากาศเย็นเย็น เบิ่งอากาศ อากาศเย็นเย็น พออยู่ได้อยู่เหอะออกแล้วมันก็เย็น สบายสบาย บ้านพิมานท่า บ้านพิมานท่าสบายสบาย อากาศ อากาศดีดี ดีขนาดเลย จักดีบ่ดี เบิ่งเอา เปียกหมดเลย นี่ก็เปียกคือกัน ถ้าใส่แบบนี้แล้วมันจะเย็น ร้อนมาก อากาศมันเย็นพอดีพอดี